夢を覚えてる。空も言わずに飛び出したウサギ。
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งแต้มนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อยุธยานะครับ เรามากราบสรีระสังขารหลวงพ่อรวยนะครับ ที่อยุธยาวัดตะโกนะครับ วันนี้ก็มีการเช่าวัตถุมงคลรุ่น 100 ปีชาตกาลด้วยนะครับ ให้มาดูบรรยากาศว่าแถวเยอะแค่ไหน ดูเลยครับเพื่อนๆ
สูงไหม
ก็ รถเยอะมากเลยนะครับ ก็ การเช่ามีเงื่อนไขหลายอย่างนะครับ ในการเช่า บูชาครั้งนี้ ก็พวกผมก็มีสิทธิ์1สิทธิ์นะครับ ลงไป3สิทธิ์ได้มาสิทธิ์หนึ่ง ก็ สิทธิ์ชื่อที่ได้ก็ชื่อตากล้องของเรานะครับ ที่เราบูชาได้ นี่หันหน้าไปเบิ่งนี่ <laughs> นี่ครับ
ชื่อสอนสวัสดีค่ะ
โอเค นี่เราก็จะมาเดินชมรอบๆเดี๋ยว ก็ผมก็มีเหลือเนื้อเงินยาแดงที่ผมจองกับพี่เขาไว้ แต่ว่ายังไม่ได้นะครับ แต่ว่า แล้วกลับบ้านไปเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ว่าแต่ละเหรียญสวยงามแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ ก็ พวกผมก็จะเดินทัวร์ก่อน แล้วก็ ไปเดินทัวร์กันก่อน
ที่นี่ก็พูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะคะ เราต้องแบบพูดให้เบาที่สุดนะคะทุกคน
เพราะว่าเป็นวัดเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ
ดูบรรยากาศการเช่านะเพื่อนๆ ต้องขับรถวนไปนะครับเนี่ย ขับวนไป เพื่อที่จะไปเต็นท์ตรงนั้น ตรงนู้นนะครับ เพื่อที่จะมาเต็นท์ขาว
เพื่อที่จะมาเต็นท์ตรงนี้นะคะ
ก็เงื่อนไขการเช่าก็ จะมี มา ครับพี่ เงื่อนไขการเช่าก็เป็นการบูชาออนไลน์นะครับ ก็หนึ่งชื่อต่อหนึ่งสิทธิ์ ลง50,000รายชื่อนะครับ แล้วก็ต้องมาจับฉลากลุ้นอีกว่า ต้องได้ แถวไหนนะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าแถวที่เราได้จะเข้าวินหรือเปล่านะครับ ก็ ยากพอสมควรนะครับแต่แถมหนึ่งชื่อได้เช่าได้แค่หนึ่งชุดนะครับเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่ผมได้เช่าบูชาออนไลน์นะครับ ก็ได้ชุดกรรมการก็ถือว่า ดีใจมากเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเมตตาแล้วนะครับ ก็พวกผมก็กลับบ้านไปก็จะไปถ่ายให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างจากวัดวันนี้ ก็ได้บุญได้ วัตถุมงคลเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เราจะไปถ่ายข้างล่างกัน ไปชมบรรยากาศรอบๆข้างล่างนะครับ ไปครับ แล้วค่อยมา ดูกันต่อ
1 hour later.
โอเคครับเพื่อนๆเราก็ลงมาข้างหน้าแล้วนะครับ ตรงส่วนของหน้าพระธาตุเจดีย์นะครับ ดูครับเพื่อนๆ ความสวยงาม ของพระธาตุเจดีย์100 ปีนะครับ ดูคนมาเยอะไหม คนมาเยอะมากครับ ส่วนตรงลานตรงนี้ ลานตรงนี้เขาก็จะจัดนิทรรศการ100 ปีของหลวงพ่อรวยนะครับ จะเล่าประวัติ ของหลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินถ่ายกัน นี่ อันนี้เป็นประวัติของ พระธาตุเจดีย์นะครับ ว่าเริ่มสร้างตอนไหน ส่วน อันนี้เป็นบอกเรื่องสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นพิธีก่อนไหม อันนี้ก็เป็นการสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อรวย นี่ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ สุดยอด นี่เป็นใบ นี่ อันนี้ก็เป็น พัดยศเหมือนกันนะครับ สมณศักดิ์ อันนี้คือลำดับของพัดยศที่ท่านได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นธรรมาสน์ของหลวงพ่อรวย จะเล่าถึงว่าท่านมายังไงถึงได้มาบวชนะครับเนี่ย มีหมดเลยนะครับ ประวัติของท่าน เป็นคาถา นี่ อันนี้คือจะสร้าง อนุสรณ์100 ปีนะครับ ที่กำลังสร้างอยู่ตรงมูลนิธินะครับเนี่ย นี่สวย ถ่ายอยู่ไหน
ไม่กิน
สวยอันนี้สวย ไปถ่ายตรงลานตรงนั้นไหมล่ะ
ถ่ายเก็บภาพเอาตรงนี้ดีกว่า
โอเคครับเพื่อนๆเราก็ ถ่ายภาพบรรยากาศพอคร่าวๆให้แล้วนะครับในวัดแล้วก็ ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามาจากขอนแก่นก็ ไกลมากเลยนะครับ400 กว่าโลครับ ดู คนมาเรื่อยๆครับ นี่ มาไม่ขาดสายเลยนะครับ ถ่ายตรงนี้ไหม
ถ่ายเก็บภาพใช่ไหม
เดินมาเรายังไม่เคยเดินไปตรงนู้นเลยนะเดินไปดูไหมเดินไปดูปะ
ฮะ
ไม่เคยไปเลย อันนี้จะเป็นพื้นที่รอบๆนะครับเพื่อนๆ ผมมาวัดนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วครั้งที่3แล้วนะครับที่มาวัดแต่ว่ายังเดินไม่ทั่ววัดเลยนะครับเพื่อนๆ
แล้วมีคนไม่เป็นไรมันก็ต้องมีคนอยู่แล้ว
ยังเดินไม่ทั่ววัดเลยมากันกี่รอบแล้ว
รอบที่3ค่ะ
เราเดินรอบวัดเลยยัง
ก็ ยังไม่รอบ
ยังเดินไม่รอบวัดเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ ก็จะมีพระ เดินไปทางนี้
ตรงนั้น
มีศาลากลางน้ำด้วยครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรูปปั้นของพระอินทร์หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่ได้กราบเลยครับ ถอดไหม เข้าไหม อันนี้ยังไม่ได้กราบเลยครับสวย เพื่อนๆเดี๋ยวพวกผมจะเดินออกไปข้างนอกงานแล้วนะครับ แล้วก็จะไปถ่ายวิดีโอให้ดูกันอีกทีที่บ้านว่าวัตถุมงคลที่ผมได้รับเป็นยังไง ครับผมขอบคุณครับ
2,000 years later.
โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับตั้งแต่หลังจากที่เราไปเช่าบูชาวัตถุมงคลเมื่อวานมาแล้วนะครับก็ วันนี้เราก็จะมาแกะดูพระกันว่าเราได้อะไรบ้าง พระชุดกรรมการได้เนื้ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆอันนี้ ที่ผมได้มาก็จะมี นี่ เป็นกล่อง ชุดกรรมการนะครับเพื่อนๆถุงก็ งาม แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์แล้วก็ เหรียญย่อยๆนะครับอันนี้ผมซื้อตัดหน้าวัดเอานะครับ กระเป๋า อันนี้จะอยู่ในชุดเลทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าชุดเลทจะมีอะไรบ้างแต่ว่าอันนี้ผมซื้อตัดเอาหน้าวัดก็1,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ชุด กรรมการกันก่อนนะครับที่เราบูชามามีอะไรบ้างมาถ่ายไกลๆเลยครับ นี่นะครับ ก็ มีเลท2 บาท แล้วก็ มีเลท4 บาทนะครับเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำ แล้วก็มีเหรียญกระไหลทองลงยานะครับ ก็เป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน2 เหรียญ แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปหัวใจ นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็รูปหัวใจเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นลงยาสีแดง นี่ทีเด็ดนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเหรียญนี้ เนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดหนึ่งชุดกรรมการก็ชุดนี้ก็บูชา15,000 15,500นะครับเพื่อนๆแต่ว่าราคาหน้าวัดเขาตัดกันไป30,000แล้วนะครับตัวนี้20,000 30,000แล้วนะครับ แล้วก็จะมี เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนดีกว่า ดูใกล้ๆมาส่องกันครับว่า จะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวทีละเหรียญ ผมเคลียร์ออกก่อน เอา เดี๋ยวเราส่อง สองเหรียญนี้ก่อนนะครับ ดูใกล้ๆ เห็นไหม ดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เนื้อเงินยาแดงนะครับ นี่ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามาดูเหรียญต่อไป เป็นน้ำเงินนะครับ ลงยาน้ำเงินกระไรทองเหมือนกัน ชัดไหม นี่นะครับ กระไรทองลงยา สีน้ำเงินก็สวยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคู่นี้เขาก็ ปล่อยกันเดี๋ยวนี้ก็ราคา 3,000 นะครับ 3,000 นี่2เหรียญนะครับเนี่ย คู่นี้ 3,000 ผมก็ถามว่าแบ่งไหมผมแบ่งนะครับถ้าแชทมาเลยนะครับหรือเม้นใต้โพสต์ใต้คลิปแล้วก็แอดเฟซมาได้ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ นี่เป็นเลทหน้าทองคำนะครับ ดูเลทเลยเนาะดูเลทต่อนี่เป็นเลท4 บาทนะครับ รวยพันล้าน ชื่อ นี่เป็นเลท4 บาท
อันนี้จะเป็นหน้าทองคำจริงๆใช่ไหมคะ
แมนหน้าทองคำจริงครับผม โอ้เดี๋ยวภาษามันที่อันนี้
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เข้าที่
ยังไม่เข้าที่ นี่ดูใกล้ๆ ดูเขาด้วยสาย เห็นไหมสายฝั่งนี้
ลองเทียบแขนให้ดูหน่อยค่ะ เทียบแขน
เขียนถ้าใส่ก็จะพอดีนะครับ
เรท 4 บาทสำหรับเรทของผู้ชายนะคะ
นี่ ของผู้ชายจะประมาณนี้นะครับเพื่อน สวยนะครับ นี่ดูข้างหน้าแล้ว ดูข้างหลังครับ จะเขียนว่ารวยพันล้าน ชาตการ100 ปีนะครับของมูลนิธินะครับเรื่องนี้มูลนิธิจัดสร้างแต่ว่า ก็มูลนิธิกับวัดก็อยู่ติดกันนะครับก็ เขียนว่ารวยพันล้านตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเลขโค้ด
ถือไว้นะคะ ไหน ทำไมมันไม่ขึ้นหรอ
เห็นไหม
อ๋อนี่ไงคะนี่ค่ะ รวยพันล้านนะคะ โอเค
นี้จะเป็น น้ำเงินลงยาแดงนะครับสำหรับชุดกรรมการ ห่อไว้เหมือนเดิม เพราะผมไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับเพื่อนๆเลทผมไม่ค่อยห้อยเลท อันนี้ผมก็แบ่งนะครับ 6,000 7,000 ในทักแชทมาผมขอเปิด7ที่ 7,000 นะเพื่อนๆเลท 7,000 นะครับถ้าสนใจจริงๆผมลดให้ได้นิดหน่อยนะครับ เลท4 บาทนะครับเพื่อนๆเรามาดูที่2 บาท เลท2 บาทกัน นี่ เลท2 บาท ว้าว นี่เป็นเรท2 บาทนะครับเพื่อนๆ
จับดีๆหน่อยครับ
เรท2 บาทสวยนะครับ สำหรับผู้หญิงครับผู้ชายก็ได้ครับแต่ว่าใส่จะพอดีครับ2 บาท
จับดีๆหน่อยครับ
ครับผม เรท2 บาท
ครับ
ข้างหลังก็จะเขียนเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องสองก็ได้ ผมเนี่ย
เห็นไหม
แต่ถ้าใส่ก็จะเล็กกว่า4 บาทนิดหน่อยนะครับไม่นิดแหละครับเยอะเลยครับเพื่อนๆ ถ้าลองเปรียบเทียบดูผมก็ฝ้าห่อให้เนาะ ถ้าลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะคนละไซส์กันเลยนะครับ เรท2 บาทเขาปล่อยกันอยู่หน้าวัดเดี๋ยวนี้ก็ ราคา 4,000 นะครับ 4-5,000 นะเพื่อนๆนี่ อันนี้4เหรียญเรทเส้นนี้ 4,000 นะครับ อันนี้ 6,000 7,000 นะครับถึง 7,000 เลยครับส่วนมากราคาขึ้น 7,000 แล้วครับเห็นบางโพสต์ 7,500 แล้วนะครับ แต่ผมขายผมปล่อย 7,000 นะครับผมแบ่งได้นะครับเพื่อนๆสนใจก็ทักแชทมาเลยนะครับอันนี้ เป็นเรท2 บาทแล้วก็4 บาทนะครับ เนื้อเงินหน้าทองคำเหมือนกันครับ นี่ เก็บกัน แล้วต่อมาก็จะเป็น จี้ครับจี้รูปหัวใจนะครับ จี้รูปหัวใจ ก็อันนี้จะลงยาสีน้ำเงินกับสีแดงเป็นคู่นะครับ นี่ ซูมดูใกล้ๆนะครับตากล้อง
ซูมมันไม่ค่อยโฟกัสครับ
ไม่ต้องซูมก็ได้เอาปกติแค่หันกล้องไว้ใกล้
เพราะว่าคุณจับไม่นิ่งเลย
เอาอันนี้นะ เห็นไหม
เห็นครับ ขอดูด้านหลังหน่อย
อันนี้ข้างหลังข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ก็เขียนว่ารวยพันล้านเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ
ข้างหลังก็ลงยานะคะลงยาสีแดงตรงไก่ใช่ไหม สี
จะสลับกัน
สลับแดงแดง
สี
แดงแดงน้ำเงิน
แดงจะลงเป็นสีน้ำเงินส่วนสีน้ำเงินจะลงข้างหลังเป็นสีแดงนะครับ
โอเค
จี้ก็สวยครับสำหรับผู้หญิงเอาไปเลี่ยมใส่กับสร้อยสวยนะครับเพื่อนๆ
ตัวนี้ปล่อยไหมคะ
ตัวนี้ไม่ปล่อยนะครับคู่นี้ผมจะเก็บนะครับอันนี้เก็บ แล้วก็องค์นี้ผมก็จะเก็บนะครับเพื่อนๆ นี่คือทีเด็ดของชุดกรรมการนะครับอันนี้ผมจะห้อยเองนะครับเพื่อนๆที่เช่ามาก็อยากได้เหรียญนี่แหละครับมาห้อย
ตัวนี้เป็น
อันนี้เป็น
หน้าทองคำนะคะ
เนื้อ เงินหน้าทองคำนะครับ
อยู่นิ่งๆค่ะ โอเค
ดูความสวยงามของเหรียญ ดูตรงไก่ ครับผมข้างหลังก็จะเขียนว่า มูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับเพื่อนๆ ตรงข้างล่างจะเขียนมูลนิธิส่วนข้างบนจะมีโค้ดต่อโค้ดใบพัดนะครับ ไปโค้ดรูปใบพัดนะครับพัดยศ แล้วก็มีรอเรืออยู่ข้างในเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ เพราะว่าคุณจับไม่นิ่งเลย โอเค
แล้วก็จะมีเลขโค้ดอยู่ข้างล่างแล้วก็
ตาดีละตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ดูกันนี้นะคะว่าเลขโค้ดอะไร โอเค
นี่ครับ นี่คือทั้งหมดของชุดกรรมการนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี เหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำแล้วก็มีเลส หน้าทองคำ2เส้นนะครับมี1บาทกับ2บาท แล้วก็มีจี้เนื้อเงินนะครับสองอันสองเหรียญเหมือนกันนะครับ ก็มีเหรียญหน้าทองคำ แล้วก็มี เหรียญกระไหลทองนะครับแถม แล้วก็มี ครับเพื่อนๆก็หมดแล้วนี่คือชุดทั้งหมดของชุดกรรมการนะครับ ก็ แล้วก็ไปต่อกับที่กระเป๋าที่ผมเช่ามาเนาะ กระเป๋าที่ผมเช่ามา นี่คือกระเป๋า นี่กระเป๋าก็จะเขียนว่ารวยพันล้านนะครับสวยมากเลยครับเพื่อนผมว่าใบใหญ่ดีครับผมก็เลยอยากได้ก็เลยเช่ามา อันนี้จะใช้เองนะครับอันนี้ไม่แบ่งนะครับ มาดูข้างในกระเป๋า ก็จะมี ช่องซิป ข้างในแล้วก็มีสายกระเป๋านะครับจะมีกระเป๋าสะพายข้างก็ใบใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ จะเขียนว่ารวยพันล้านกระเป๋าก็ทำผ่านการปลุกเสกเหมือนกันนะครับ ผ่านปลุกเสกเหมือนกันได้ปลุกเสกเหมือนพระเลยนะครับปลุกเสกพร้อมกันด้วยนะครับ โอเค นี่คือกระเป๋าผมเช่ามา1,200ข้างหลังก็มีซิป ข้างหน้าจะเขียนว่า มลกนะครับมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับแล้วก็จะมีชื่อรุ่น มีชื่อรุ่นว่ารวยพันล้านนะครับ แล้วก็ นี่เป็นกระเป๋าที่ผมเช่ามา โอเค แล้วก็นี่จะเป็นเหรียญเนื้อล่างๆที่ผมเช่ามานะครับนี่ มีรวยรวยรวยเฮงๆแล้วก็รวยรุ่งเรืองนะครับพวกนี้ราคาไม่แพงนะครับเหรียญพวกนี้ยังราคายังไม่แพง แต่ว่าบางเหรียญนี่แท้ทันนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ แผ่นละ20 บาทนะครับ นี่ โอเคครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจ เลทหรือเหรียญกระไหลทองนะครับก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับราคาเบาๆผมไม่แบ่งแพงนะครับแบ่งปันกันใช้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยบางรุ่นที่ผมมีเก็บ ผมก็แบ่งให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องติ่งแต้มนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้ผมขอปิดแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เที่ยวเมืองไทยนี่แสนสบาย มีอะไรให้ทำมากมาย ขึ้นภูเขาหรือจะไปหาดทราย มีแต่คนต้อนรับทักทาย พาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไปด้วยกันไม่มีเดียวดาย